วงการบันเทิงหมอลำและค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกกำลังตกอยู่ในความสนใจของสังคมออนไลน์อีกครั้ง หลังจากที่ผู้จัดการค่ายชื่อดังโบ๊ทได้ออกมาโพสต์ข้อความที่สร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างร้อนแรง เกี่ยวกับเหตุการณ์รีดไถ และการเก็บส่วยที่เกิดขึ้นระหว่างการแสดงของวงโตเกียวมิวสิกในพื้นที่อำเภอน้ำโสม เหตุการณ์เริ่มขึ้นเมื่อไม่กี่วันก่อนบอสบิ๊กได้ไลฟ์สดผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัว โดยเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในพื้นที่การแสดงว่า มีบุคคลบางคนเข้ามาเรียกร้องผลประโยชน์ หรือขอเก็บค่าบริการเพิ่มเติมจากวงโตเกียวในช่วงที่ทำการแสดง เรียกง่ายคือพวกรีดไถนั่นเอง แม้บอสบิ๊กจะพูดในไลฟ์สดว่าก็ไม่เป็นไร แต่การกระทำดังกล่าว ถือเป็นการเปิดโปงปัญหาที่หลายคนไม่เคยรับรู้มาก่อน และสร้างความสนใจอย่างมากในกลุ่มแฟนคลับและผู้ติดตาม ไม่นานหลังจากนั้น ผู้จัดการค่ายโตเกียวโบ๊ทได้ออกมาโพสต์ข้อความบนโซเชียลมีเดียของตนเอง พร้อมกับคอมเมนต์ใต้โพสต์ โดยระบุว่าได้ข่าวว่า นักข่าวที่อำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีเกมหรอครับ และคอมเมนต์ใต้โพสต์ ระบุว่าวงโตเกียวถูกเรียกร้องเงินไปถึง สองพัน บาท ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่ชี้ให้เห็นว่าการกระทำดังกล่าวไม่ใช่เรื่องเล็ก โพสต์ดังกล่าวสร้างความสนใจอย่างรวดเร็วในกลุ่มผู้ติดตามและชาวเน็ตหลายพื้นที่ โดยมีการแสดงความคิดเห็นหลากหลายทิศทาง อาทิ เห็นคนพื้นที่บอกเป็นคนนอกที่มาเป็นเขย แต่สร้างวีรกรรมไว้โชกโชน ไม่รู้ปล่อยมาได้ไงตั้งนาน ไม่มีใครกล้าทำอะไร สมควรบาทสองบาทก็เอา แทนที่จะสนับสนุนเขาที่ช่วยเศรษฐกิจดีขึ้น เป็นชื่อเสียงของจังหวัด นี่ล่ะ ใช้รถไถไม่ดูตาม้าตาเรือ คำว่ารถไถ สื่อถึงการไถเงินวงโตเกียวช่วงแสดงคอนเสิร์ต ขอทานประจำอำเภอน้ำโสม จวดจวดกรรมเร็วกว่า ห้า จี บอกแล้วอย่าเล่นกับระบบของแฟนคลับโตเกียวมิวสิก ชาวเน็ตหลายคนยังชี้ให้เห็นความสำคัญของการจัดการผู้เรียกร้องผลประโยชน์อย่างไม่เหมาะสม โดยบางคอมเมนต์ระบุว่าควรเข้มงวดกับคนที่พยายามรีดไถ หรือสร้างความวุ่นวายเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อศิลปินและเศรษฐกิจท้องถิ่น อีกทั้งผู้ติดตามบางส่วนยังตั้งข้อสังเกตถึงการกระทำที่เกิดขึ้นในหน่วยงานราชการ บางครั้งผู้เรียกร้องเงินครั้งละ ห้าร้อย บาทก็เกิดขึ้นซ้ำซาก ทำให้ชาวบ้านและแฟนคลับวงโตเกียวมิวสิกเรียกร้องให้มีการตรวจสอบและจัดการอย่างเป็นระบบ ชาวเน็ตบางรายยังตั้งตารออีกว่า รอชมว่า จะมีการดำเนินการอย่างไรต่อไป โดยเฉพาะกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น หน้าสำนักงานอำเภอในวันพรุ่งนี้ เวลา สิบเอ็ด โมง นี่จึงเป็นอีกครั้งที่วงการบันเทิง ท้องถิ่นและค่าย โตเกียว กลายเป็นประเด็นร้อนในสังคมออนไลน์ พร้อมสะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายของศิลปิน และทีมงาน ในการจัดการกับการเรียกร้องผลประโยชน์ไม่เหมาะสม กรณีนี้ชี้ให้เห็นถึงพลังของแฟนคลับ และชุมชนที่คอยจับตา และให้ความช่วยเหลือเพื่อปกป้องศิลปินและค่ายที่พวกเขารัก ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ติดตามดูคลิปจนจบ เจอกันคลิปหน้าครับผม
อันนี้ไม่ได้พูดถึงตำรวจเด้อ อันนี้ไม่ได้บอกถึงตำรวจเด้อบอกถึงมัน มีว่าคนพื้นที่มามาห่วงเงินไหม ค่าใช้จ่ายสองพัน ตลกมากแต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอก แค่ตลกก็เฉย เราโปรโมทเองก็ได้ค่ะไม่ได้อาศัยใครโปรโมทแต่ว่า เห็นอะไรอย่างแล้วสรุปก็เฉย เห็นเขาได้เห็นเราได้ก็อยากได้กับเราไหมตอนที่เราทำงานแทบตายเรา สร้างวงเรามาจะไม่อยากได้หาได้สิ่งที่เขาเห็นอย่าง สันเด คือบริใจน้ำลูกน้ำหลานเขาทำมาหากินเขาสั่งวงเขาเห็นนั่นนี่มีคนสั่ง อันนี้อะไรสิได้กับสิอะไรพ่อได้กับสิเอาหรือไหม ก็เลยว่าอยากมีปัญหาความพื้นที่มันไหน ห้าบาทสิบบาทกับเสี่ยว ถ้าว่าให้กับสิบว่ากอความบุญไว้สิมาอันนั้นอันนี้สิมาปล่อยเขาเลื่อนอันนี้ เพิ่งเคยเจอหรอวะ